ครับสวัสดีครับพี่น้องทั่วโลกครับมื้อนี้พี่ซีเขาครัวอีกแล้วครับ มื้อนี้จะผัดหมูครับ ใส่แครอทหอมแขกหอมใหญ่เราเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเมนู ทอดส้มปลาครับ ปลาที่เฮ็ดไว้นะครับ อ่ะพี่น้องมาทอดปลากันเลย ครับหลังจากหม้อฮ้อนแล้วพี่น้องทอดปลาส้มซูโม่ครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ เมนูทอดส้มปลา กับ ผัดหมูบาสลิด ครับขอเวลาทอดแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับวันนี้จะมาทอดผัดหมูนะครับมาเลยเนาะ พี่น้อง ถ้าเขาว่าห่อนแล้วครับ ใส่ลงไปเลยพริกบ่ได้บ่เห็นพี่น้องเบิ่งหรอก นี่ นะครับเด้อ ผัดหมูพี่ทีนะครับเด้อ สบายดีพ่อพี่น้องเนาะ ครับ ใส่หมูลงไปเลย ครับมา ผัดหมูครับ ครับ ครับหลังจากเราผัดหมูแล้วนะครับเนาะ ใส่เลยครับหอมหัวใหญ่ แครอท นี่ เอามาปรุงพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ครับ มาปรุงกันน้ำกันเลยครับพี่น้อง ใส่แป้งนัวสักหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอย เมกกี้อย่างน้อยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับเด้อกินข้าวแลงกับพี่ยีซีเด้อมื้อ นี่ครับ เมนูผัดหมู ครับ เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ เมนูกินข้าวแลง อืม ซิมเบิ่งก่อนนะพี่น้อง อืม ได้แล้วครับ ครับ หลังจากเอาเฮ็ดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ปลาส้มนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ผัดหมู ใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่ นี่หมกปลาเลยครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ หาหมดพี่น้อง เป็นตะกินบ่ครับ ครับสวัสดีเป็นทางการมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องเด้อมากินครอบครัวมื้อนี้ มี หลายคนหลายเมนูครับนี่ครับเมนูผัดหมู ส้มปลา หมกปลา บองปลาแดกพี่น้อง พี่น้องเฮ้ยส้มปลาจ้อมก็มีครับ <laughs> มามาพี่น้องมากินด้วยกัน กินข้าวแลงกันพี่น้องเว้ย นี่
เอาเสียงลงหน่อย
มาครับมา กินกินกิน อืม แซ่บอีกคือก็พี่น้อง <laughs> อาหารแรง อืมยังว่ามึงสมประจอมหรือ อืม เดี๋ยว เอาละครับเด้อคุยอยู่ไกลอยู่ไกลในประเทศต่างประเทศครับ
พี่เดี๋ยวเสียงลงลูก
กินข้าวนำกันนะครับเด้อ อืม เหนียวห่อนพี่น้องเอ้ย เบิดอัน พวกเจ้าได้ยังกินข้าวแลงเนาะมื้อไหนเนาะ มาครับ นี่ส้มปลาก็มี เฮ็ด กินเองพี่น้อง <laughs> บองปลา ขอบคุณนะครับเด้อที่กดติดตามให้พีซีฝรั่งเศส มามาครับมา กินนำกันเด้อ แซ่บพี่น้องมา <laughs> แซ่บไปพี่เขา หมกปลาใส่ผักชีบ้านน้องพี่น้อง <laughs> ครับ ครับคลิปกินข้าวแลงมื้อนี้ที่ขอไว้ตอนนี้ก่อนนะครับเด้อ กดติดตามเอ่อพีซีแล้วครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้พีซีแล้วครับเด้อ เพื่อจะเฮ็ดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเด้อ ครับคลิปนี้ขอว่าบ๊ายบาย